ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง Liberoj กับเกม Pokemon Brilliant Diamond ตอนนี้ตัวเกมก็ได้ออกมาช่วงระยะเวลาหนึ่งแล้ว และก็ถึงเวลาที่ผมจะได้ทำคลิปเล่าเนื้อเรื่องของตัวเกมกันสักที ก่อนอื่นผมก็ต้องขอบอกคุณผู้ชมก่อนเลยนะครับว่าคลิปที่ทุกท่านจะได้รับชมต่อจากนี้ไม่ใช่การ cast เกม แต่เป็นการอธิบายเนื้อเรื่องไปควบคู่กับ gameplay ที่ผมเล่นเอาไว้ล่วงหน้าแล้ว ซึ่งผมก็จะเน้นการแปลเนื้อเรื่องและเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นภายในเกม และอาจจะมีเสริมเรื่องราวต่างๆและเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเข้าไปด้วยนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราก็ไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับ เปิดมาฉากแรกก็เป็นธรรมเนียมของเกมโปเกมอนมาทุกๆภาค ด็อกเตอร์ได้ออกมาต้อนรับเราเข้าสู่โลกของโปเกมอน และด็อกเตอร์คนนั้นก็คือด็อกเตอร์นานาคามาโดะ ซึ่งทุกคนต่างก็เรียกเขาว่าศาสตราจารย์โปเกมอน ด็อกเตอร์ก็ได้พูดกล่าวสาธยายว่าโลกใบนี้เป็นที่อยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าโปเกมอน มนุษย์อย่างพวกเราอาศัยอยู่ร่วมกับโปเกมอนในฐานะเพื่อน บางครั้งก็เล่นด้วยกัน บางครั้งก็ทำงานด้วยกัน บางคนก็ใช้โปเกมอนเพื่อการต่อสู้และพัฒนาสายสัมพันธ์จนแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้น ส่วนสิ่งที่เขากำลังทำนั้นอยู่ก็คือการทำงานวิจัยเพื่อจะได้ศึกษาและเรียนรู้เกี่ยวกับโปเกมอนให้มากยิ่งขึ้น จากนั้นด็อกเตอร์ก็จะถามชื่อของเรา ต่อจากนั้นด็อกเตอร์ก็จะถามชื่อเพื่อนของเรา ผมได้ตั้งชื่อเอาไว้ว่าเพิร์ลก็จริง แต่ต่อจากนี้ผมจะเรียกเขาว่าจุน ซึ่งเป็นชื่อของทาง Official นะครับ จากนั้นด็อกเตอร์ก็ได้บอกว่าตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้ว ตำนานการผจญภัยของเรากำลังจะเปิดออก ในการเดินทางนี้เราจะได้พบกับโปเกมอนและผู้คนมากมายนับไม่ถ้วน และในระหว่างทางเราก็จะได้พบกับอะไรต่างๆมากมาย หรือแม้กระทั่งบางสิ่งบางอย่างที่เกี่ยวกับตัวเรา หลังจากที่ด็อกเตอร์พูดจบ ภาพก็ตัดฉากมาที่ข้อความข้อความหนึ่ง โดยข้อความนั้นก็ได้ระบุเอาไว้ว่า ทั้งๆที่ทีมสำรวจพยายามกันอย่างเต็มที่แล้ว แต่ก็ยังไม่พบโปเกมอนหายากสีแปลก เกราดอสสีแดงที่ลือกันนั้นยังไม่ปรากฏตัวออกมาแม้แต่ครู่เดียว ต่อหน้าทีมสำรวจที่กำลังสิ้นหวัง และนี่ก็เป็นสรุปข่าวพิเศษค้นหาเกราดอสสีแดงนั่นเองครับ เมื่อดูข่าวจบแล้วลงมาข้างล่าง แม่ของเราก็ได้บอกกับเราว่า ตะกี้นี้จุนมาหาเรา ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเรื่องอะไร แต่ดูเหมือนจะเป็นเรื่องที่ด่วนเอามากๆ ในขณะที่เรากำลังจะเดินออกจากบ้านแม่ของเราก็ได้เตือนเราว่าอย่าเดินเข้าไปในพงหญ้าเพราะโปเกมอนป่าอาจจะมาทำร้ายเราได้ถ้าเรามีโปเกมอนก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าไม่มีก็อย่าหาทำหลังจากที่พูดคุยกับแม่จบเราก็มุ่งหน้าไปที่บ้านของจุนเพื่อดูว่าเขามีธุระอะไรกันแน่ เมื่อไปที่บ้านของจุนจุนก็วิ่งมาชนกับเราที่หน้าประตู จุนได้บอกว่าตัวเขานั้นจะไปที่ทะเลสาบและให้เราตามไปด้วยโดยเร็วถ้าเราไปช้าเขาจะปรับเงินเราหนึ่งล้านเมื่อพูดจบจุนก็วิ่งออกไป แต่ในขณะนั้นเองจุนก็นึกขึ้นได้ว่าเขาลืมอะไรบางอย่างและเขาก็วิ่งกลับบ้านเข้าไป เมื่อเราตามเข้าไปในบ้านและขึ้นไปที่ห้องของจุนเราก็จะได้เห็นเขาเก็บกระเป๋าและไกด์บุ๊กอยู่จุนที่เห็นเราตามขึ้นมาก็บอกว่าพวกเราจะไปที่ทะเลสาบกันและตัวเขานั้นจะรออยู่ที่ถนนถ้าเราไปช้าเขาจะปรับเงินเราสิบล้านเลยทีเดียว ในระหว่างที่จะไปหาจุนที่ถนนผมก็ขอพูดถึงเมืองฟุตบะที่เป็นเมืองของเรานะครับเมืองฟุตบะนั้นเป็นเมืองเล็กๆที่มีกลิ่นของใบไม้ลอยอยู่ในอากาศและเป็นสถานที่ที่ให้ความรู้สึกเหมือนจะเป็นจุดเริ่มต้นของการผจญภัยอีกด้วย เมื่อเราไปถึงที่ถนนซึ่งเป็นจุดนัดพบจุนก็ได้ถามเราว่าตะกี้นี้เราเห็นข่าวในทีวีแล้วใช่ไหมข่าวค้นหาเกลาดอสสีแดงสิ่งมีชีวิตลึกลับแห่งความพิโรธในทะเลสาบนั่นน่ะ จุนบอกว่าเขานึกขึ้นมาได้ว่าทะเลสาบใกล้ๆบ้านของพวกเราจะต้องมีโปเกมอนแบบนั้นอยู่แน่นอนพวกเราจะต้องหาโปเกมอนแบบนั้นให้เจอ ก็ดูเหมือนว่าเป้าหมายที่เราจะไปทะเลสาบนั้นก็คือการตามหาโปเกมอนหายากอย่างเกลาดอสสีแดงนั่นเองซึ่งเกลาดอสสีแดงในทะเลสาบนั้นก็เหมือนเป็น Easter egg ที่อ้างอิงถึงเกลาดอสสีแดงในทะเลสาบแห่งความพิโรธที่อยู่ในเกมโปเกมอนภาค Gold Silver นั่นเองครับเมื่อมาถึงที่ทะเลสาบเราก็พบว่ามีคนสองคนอยู่ที่นั่นก่อนหน้านี้แล้วฮิคาริได้พูดกับด็อกเตอร์ว่าศาสตราจารย์ที่นี่ดูเหมือนจะไม่มีอะไรผิดปกติเลยด็อกเตอร์ก็ได้บอกว่าบางทีเขาอาจจะคิดไปเองก็ได้มีบางอย่างที่ดูเหมือนจะแตกต่างไปจากแต่ก่อนแต่ก็ไม่รู้ว่าคืออะไรเอาเป็นว่ากลับก่อนก็แล้วกันฮิคาริก็ได้ถามด็อกเตอร์นานาคามาโดะว่ารู้สึกยังไงบ้างที่ได้กลับมาที่ภูมิภาคชินโออีกครั้งหลังจากที่ออกเดินทางไปนานถึงสี่ปีด็อกเตอร์จึงได้บอกว่ามีโปเกมอนหายากมากมายหลายชนิดในภูมิภาคชินโอภูมิภาคนี้เป็นที่ที่ดีในการศึกษาวิจัยของพวกเราเลยล่ะ เมื่อทั้งสองคนพูดคุยกันจบก็ขอให้เราหลีกทางและกลับออกไปจากทะเลสาบ หลังจากสองคนนั้นออกไปจุนก็ได้บอกกับเราว่าลองไปสำรวจกันบ้างดีกว่าและเราก็ได้เตือนจุนว่าอย่าเข้าไปในพงหญ้าจุนก็ได้บอกว่าไม่เป็นไรพวกเราอยู่ไม่นานจนโปเกมอนป่าออกมาหรอกนา ในขณะที่ทั้งสองคนกำลังจะสำรวจทะเลสาบนั้นทั้งคู่ก็ได้พบกับกระเป๋าใบหนึ่งซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นของที่คนพวกนั้นลืมเอาไว้จุนเองก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีอยากจะเอาไปคืนให้แต่ก็ไม่รู้ว่าคนพวกนั้นเป็นใครในระหว่างที่กำลังยืนงงในดงหญ้าโปเกมอนป่าก็ได้เข้ามาจู่โจมใส่พวกเขา และเมื่อพวกเขาเปิดกระเป๋าออกมาก็พบกับมอนสเตอร์บอลสามลูกจุนก็ได้บอกว่าถ้าอย่างนั้นเราก็ใช้โปเกมอนที่อยู่ในนี้ต่อสู้ดีกว่าโดยโปเกมอนที่อยู่ในมอนสเตอร์บอลเหล่านั้นก็ได้แก่โปเกมอนยอดอ่อนนาเอเตอร์ โปเกมอนลูกลิงฮิโกะซารุ โปเกมอนเพนกวินโพจามะ ซึ่งในการเลือกครั้งนี้ผมก็ได้เลือกฮิโกซารุครับ เนื่องจากโปเกมอนไฟในภูมิภาคนี้ค่อนข้างน้อยนั่นเอง หลังจากการต่อสู้จบลง จุนก็ได้บอกว่าฮิโกซารุของเรานั้นยอดไปเลย แต่ว่าโพจามะของเขานั้นแข็งแกร่งกว่า ยังไงสองตัวนี้ก็เป็นโปเกมอนของคนพวกนั้น การที่เราเอามาใช้แบบนี้คงจะไม่โดนคนพวกนั้นว่าใช่ไหม ในขณะนั้นเองฮิคาริก็ได้เดินเข้ามาเพื่อมาเอากระเป๋าที่ลืมไว้กลับไป พร้อมทั้งยังบอกว่าถ้าตนทำหายแล้วก็ด็อกเตอร์คงจะโกรธมากแน่ๆ และฮิคาริก็เห็นว่าพวกเราได้ใช้โปเกมอนที่อยู่ในนั้นไปแล้ว แบบนี้ก็ไม่รู้ว่าด็อกเตอร์จะว่ายังไงบ้าง แต่ไม่ใช่เรื่องดีแน่ เมื่อพูดจบฮิคาริก็เดินจากไปพร้อมกระเป๋า จากนั้นจุนก็ได้มาพูดกับเราว่าไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ยังไงก็รีบออกไปจากที่นี่ก่อนดีกว่า โปเกมอนเหล่านี้ได้รับบาดเจ็บจากการต่อสู้ตะกี้นี้ ถ้าถูกโปเกมอนตัวอื่นเล่นงานอีกอาจจะแย่เอาก็ได้ เมื่อเราออกมาจากทะเลสาบจุนก็ได้บอกให้เราล่วงหน้าไปก่อน เขาบอกว่าเขารู้ดีว่าพวกเราต้องคืนโปเกมอนที่ไม่ใช่ของตัวเองไป แต่อย่างน้อยเขาก็อยากใช้เวลาอยู่กับโปเกมอนตัวนี้อีกสักนิด เมื่อเราเดินมาถึงถนน สองร้อยเอ็ด เราก็ได้พบกับดร.นานาคามาโดะและฮิคาริ ดร.นานาคามาโดะก็เดินตรงมาหาเราแล้วบอกว่าเขาได้ยินเรื่องราวจากฮิคาริมาแล้วว่าพวกเราใช้โปเกมอนของเขาและเขาอยากจะดูโปเกมอนพวกนั้นสักหน่อย ดร.ได้ใช้เวลาดูโปเกมอนเหล่านั้นสักพักแล้วก็พูดแค่ว่าเข้าใจแล้วเป็นอย่างนั้นเองหรอ แล้วก็หันไปบอกกับฮิคาริว่าตัวเขาจะกลับไปศูนย์วิจัยก่อน ฮิคาริก็บอกว่าหลังจากนี้ก็ให้แวะไปที่ศูนย์วิจัยด้วย หลังจากที่ทั้งสองคนเดินจากไปก็ทิ้งความมึนงงให้แก่เรากับจุน จุนบอกว่าถ้าเขาโกรธเขาก็น่าจะดุด่าเราหรือว่าอะไรแล้ว หรือว่าเขาไม่อยากได้โปเกมอนกลับคืนไปหรือไง แต่ไงก็ตามพวกเราควรจะกลับบ้านก่อนดีกว่า เมื่อเรากลับมาถึงบ้านเราก็ได้เล่าเรื่องทุกอย่างให้แม่ฟังทั้งหมดแม่ของเราก็บอกว่าเขายังชั่วที่ทั้งเราและจุนไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรส่วนด็อกเตอร์ที่เราหมายถึงก็คงจะเป็นด็อกเตอร์นานาคามาโดะที่อยู่ในเมืองมาสโกะตัวเขานั้นเป็นคนมีชื่อเสียงมากในการวิจัยศึกษาเกี่ยวกับโปเกมอนยังไงก็ตามเราควรจะไปหาเขาที่เมืองมาสโกะแล้วก็อธิบายให้เขาฟังว่าทำไมเราถึงต้องใช้โปเกมอนของเขาซึ่งเขาจะต้องเข้าใจอย่างแน่นอนจากนั้นเราก็จะได้รับรองเท้าวิ่งจากแม่ครับ เมื่อมาถึงที่เมืองมาสโกะเราก็พบกับฮิคาริที่รอเราอยู่ ฮิคาริก็ได้บอกว่าให้ตามเธอไปเพราะด็อกเตอร์กำลังรอเราอยู่ ในระหว่างที่เรากำลังจะเดินเข้าไปที่ศูนย์วิจัย จุนก็วิ่งออกมาชนกับเรา จุนได้บอกว่าตาลุงนั่นไม่ได้น่ากลัวอย่างที่เห็นเลย ยังไงก็ตามเขาต้องรีบไปก่อนแล้วเจอกัน จากนั้นจุนก็รีบวิ่งไปอย่างรวดเร็ว ฮิคาริก็ดูงงๆนิดหน่อยแล้วก็บอกว่าเพื่อนของเราดูท่าจะรีบร้อนมากเลยนะ ยังไงก็ตามเราเข้าไปข้างในกันดีกว่า เมื่อเข้าไปข้างในก็จะพบกับดร.นานาคามาโดะ ดร.นานาคามาโดะก็ขอดูโปเกมอนอีกครั้ง และเขาก็บอกว่าดูเหมือนว่าโปเกมอนตัวนี้จะมีความสุขมากเลยทีเดียว ถ้าอย่างนั้นเขาจะมอบโปเกมอนตัวนี้ให้แก่เรา ด็อกเตอร์ยังได้บอกอีกว่าจุนได้เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นในทะเลสาบให้เขาฟังหมดแล้ว ทั้งๆที่เป็นครั้งแรก แต่ดูเหมือนว่าเราจะต่อสู้ได้ดีทีเดียว และเท่าที่เขาดูก็เห็นว่าสายสัมพันธ์ของเรากับโปเกมอนตัวนั้นค่อยๆเติบโตขึ้นทั้งๆที่เรายังเด็กแท้ๆ เพราะแบบนั้นเขาถึงได้มอบโปเกมอนตัวนั้นให้แก่เรา ฮิคาริก็ได้บอกว่าเธอดีใจจริงๆที่เราอ่อนโยนกับโปเกมอน ถ้าหากเราไม่อ่อนโยนแล้วล่ะก็ และเธอก็ไม่กล้าพูดอะไรออกมา จากนั้นด็อกเตอร์ก็เข้าประเด็นตรงๆเลย ซึ่งเขามีอะไรบางอย่างที่อยากไหว้วานให้เราทำ ด็อกเตอร์ได้แนะนำตัวว่าชื่อนานาคามาโดะและศึกษาเรื่องโปเกมอน ก่อนอื่นเขาอยากจะรู้ให้แน่ชัดว่าโปเกมอนที่อาศัยอยู่ในภูมิภาคชินโอเป็นแบบไหน เพื่อการนั้นจึงจำเป็นต้องรวบรวมข้อมูลโดยใช้โปเกเด็กซ์ และนี่คือสิ่งที่เขาอยากไหว้วานให้เราทำ ซึ่งเขาอยากจะฝากโปเกเด็กซ์นี้ให้กับเรา และเขาขอให้รวบรวมข้อมูลของโปเกมอนทุกชนิดในภูมิภาคชินโอให้แก่เขา โปเกเด็กซ์นั้นเป็นอุปกรณ์ที่ไฮเทคมากๆ มันจะบันทึกข้อมูลของโปเกมอนที่เราพบอัตโนมัติ ด็อกเตอร์อยากให้เราไปทุกหนทุกแห่งและเจอโปเกมอนทุกชนิดที่อยู่ในภูมิภาคนี้ ด็อกเตอร์ยังได้ถามอีกว่าตอนที่เราเดินอยู่ที่ถนนหมายเลขสองร้อยเอ็ดกับโปเกมอนนั้นเรารู้สึกยังไงบ้าง ตัวเขานั้นอยู่มากว่า หกสิบ ปีแล้ว เขาก็ยังตื่นเต้นเวลาที่ได้อยู่กับโปเกมอนอยู่เลย ในโลกนี้มีโปเกมอนมากมายนับไม่ถ้วน ดังนั้นก็หมายความว่ามีความตื่นเต้นมากมายที่กำลังรอเราอยู่ เอาล่ะ การผจญภัยอันยิ่งใหญ่ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ฮิคาริก็ได้บอกว่าโปเกมอนตัวแรกที่เธอใช้คือนาเอเตอร์ ถ้าที่ทะเลสาบเราใช้นาเอเตอร์ เราก็คงจะใช้โปเกมอนชนิดเดียวกันนั่นเอง และเธอก็ได้แนะนำตัวให้กับเราว่าชื่อฮิคาริ เธอเองก็ช่วยด็อกเตอร์ในการรวบรวมข้อมูลโปเกเด็กซ์อยู่เหมือนกัน พูดง่ายๆก็คือเหมือนกับเรา แต่แค่เริ่มต้นก่อนเท่านั้นเอง และเธอก็ยินดีที่จะแนะนำเราอีกด้วย เมื่อออกมาจากศูนย์วิจัยเราก็จะพบกับฮิคาริที่รออยู่ข้างหน้า ฮิคาริได้บอกว่าเธอจะเป็นผู้ฝึกสอนให้กับเรา ในฐานะที่เธอมีประสบการณ์ในฐานะของผู้ช่วยด็อกเตอร์มากกว่าเรา และให้เราตามเธอไป จากนั้นฮิคาริก็จะแนะนำให้เรารู้จักกับโปเกมอนเซ็นเตอร์และโปเกมอนช็อปครับ ในระหว่างนี้ผมก็จะขอแนะนำเมืองมาสโกะให้รู้จักกันสักหน่อยนะครับ เมืองมาสโกะนั้นเป็นเมืองที่ตั้งอยู่ติดกับชายหาด เมืองนี้จะมีกลิ่นของเกลือทะเลตลบอบอวน และม้าของที่นี่ก็คือศูนย์วิจัยของดอกเตอร์นานาคามาโดะนั่นเอง เมื่อฮิคาริแนะนำสิ่งต่างๆจบ เธอก็แนะนำให้เรากลับไปบอกให้แม่รู้ว่าเรากำลังช่วยงานดอกเตอร์นานาคามาโดะ จากนั้นเราก็เดินทางกลับบ้านไปหาแม่เพื่อเล่าเรื่องราวต่างๆให้ฟัง ซึ่งแม่ของเราก็สนับสนุนเราอย่างเต็มที่และมอบไกด์บุ๊กให้แก่เรา โดยไกด์บุ๊กก็จะอธิบายรายละเอียดต่างๆภายในเกมนั่นเอง แม่ของเราก็ได้บอกอีกว่าการเดินทางที่เต็มไปด้วยการผจญภัยนั้นช่างน่าอิจฉาเหลือเกิน แถมยังไม่ได้เดินทางด้วยตัวคนเดียวแต่ยังมีโปเกมอนไปด้วย แม่อยู่ตัวคนเดียวไม่เป็นไรอยู่แล้ว ให้เราไปสนุกกับการผจญภัยดีกว่า ถ้าเราได้ค้นพบสิ่งใหม่ๆ สัมผัสประสบการณ์ความตื่นเต้นใหม่ๆ แม่เองก็มีความสุขเหมือนกัน แต่ยังไงก็ตามบางครั้งก็กลับบ้านมาบ้างนะ เพราะแม่อยากจะเห็นโปเกมอนที่เราจับมาเหมือนกัน เมื่อแม่ของเราพูดจบก็มีคนคนหนึ่งมาหาที่บ้าน คนคนนั้นก็คือแม่ของจุนนั่นเอง แม่ของจุนได้มาตามหาจุนที่บ้านของเรา แม่ของจุนเลยรู้ว่าจุนได้ออกเดินทางไปเรียบร้อยแล้ว ซึ่งจุนก็ตะโกนว่าจะออกไปผจญภัยแล้วก็รีบวิ่งแจ้นไปเลย จุนเป็นคนที่หัวรั้นและสะเพร่า แต่อย่างน้อยเธอก็อยากจะมอบสิ่งนี้ให้แก่จุน แม่ของเราจึงได้บอกไปว่าไม่ต้องเป็นห่วง เดี๋ยวเราจะเป็นคนนำของสิ่งนี้ไปให้แก่จุนเอง และแม่ของจุนก็เลยฝากพัสดุให้แก่เรา แม่ของเราได้ล่ำลาเราก่อนออกเดินทาง ส่วนแม่ของจุนก็ได้บอกว่าจุนนั้นน่าจะมุ่งหน้าตรงไปที่เมืองโคโตบุกิอย่างแน่นอน ขอฝากให้เราส่งพัสดุให้ด้วยนะ จากนั้นแม่ของจุนก็กลับไป ในขณะที่เรากำลังจะออกจากบ้าน แม่ของเราก็บอกว่าเราได้ลืมของอะไรบางอย่าง และของที่ว่าก็คือชุดของเรานั่นเองครับ หลังจากได้เล่าเรื่องราวต่างๆให้แม่ฟังแล้ว ก็ถึงเวลาที่เราจะได้ออกผจญภัยกันสักทีครับ ซึ่งเป้าหมายต่อไปของเราก็คือเมืองโคโตบุกิ เพื่อไปตามหาจุนและนำพัสดุไปมอบให้แก่จุน เมื่อเราเดินทางมาที่ถนนหมายเลขสองร้อยสอง เราก็จะได้พบกับฮิคาริ ซึ่งฮิคาริก็ได้บอกกับเราว่า เธอยังไม่ได้แสดงวิธีการจับโปเกมอนให้เราดูเลย โดยเธอก็จะสาธิตวิธีการจับโปเกมอนให้แก่เรานั่นเองครับ หลังจากสาธิตจบฮิคาริก็บอกว่าถ้าเราลด เอช พี ของโปเกมอนเป้าหมายมากกว่าที่เธอทำให้ดูมันก็จะดีกว่านี้อีก สิ่งสำคัญก็คือการลด เอช พี ของโปเกมอนให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ โปเกมอนที่ยังแข็งแรงดีนั้นจะจับได้ยาก และถ้าใช้ท่าที่ทำให้หลับก็จะยิ่งจับง่ายขึ้นไปอีก และฮิคาริก็มอบ Monster Ball ให้แก่เรา เมื่อมาถึงที่เมืองโคโตบุกิเราก็ได้พบกับฮิคาริอีกครั้ง ฮิคาริก็ได้ถามเกี่ยวกับโปเกมอนที่เราจับ และเธอก็ได้เห็นจำนวนโปเกมอนที่เราจับได้ ถ้าเราจับไปเรื่อยๆแบบนี้ แป๊บเดียวก็คงทำให้ข้อมูลโปเกเด็กซ์เต็มอย่างแน่นอน ในเมืองโคโตบุกิแห่งนี้มีโรงเรียนเทรนเนอร์อยู่ด้วย ให้เราลองไปดูเผื่อจะได้เทคนิคอะไรบางอย่างเกี่ยวกับโปเกมอนก็ได้ แถมตะกี้นี้จุนก็ไปที่โรงเรียนเทรนเนอร์ด้วยเหมือนกัน เมื่อเรารู้จากฮิคาริว่าจุนอยู่ที่โรงเรียนเทรนเนอร์ เราจึงมุ่งหน้าไปที่โรงเรียนเทรนเนอร์ เมื่อเข้าไปที่โรงเรียนเทรนเนอร์เราก็จะได้พบกับจุน ซึ่งจุนก็ได้ถามว่าเรามาที่นี่เพื่อศึกษาเหมือนกันเหรอ ตัวเขานั้นนำหน้าเราไปก่อนแล้ว แถมยังจำทุกสิ่งที่เขียนอยู่บนกระดานดำได้หมดแล้วอีกด้วย เพราะยังไงหน้าที่ของเทรนเนอร์ก็คือพยายามไม่ให้โปเกมอนที่สำคัญได้รับบาดเจ็บในการต่อสู้นั่นเอง จากนั้นเราก็จะมอบพัสดุที่แม่ของจุนฝากไว้ให้กับจุน ในพัสดุที่แม่ของจุนเอามาให้นั้นก็คือแผนที่นั่นเอง โดยแผนที่ที่แม่ของจุนเอามาให้นั้นมีสองแผ่น จุนจึงได้เอาแผนที่อีกแผ่นให้แก่เรา นอกจากนี้จุนก็ได้บอกต่ออีกว่าถ้าดูจากแผนที่นี้แล้ว จุดหมายที่เขาจะต้องไปต่อก็คือเมืองคุโรกาเนะที่นั่นมีโรงยิมซึ่งเหมาะกับการฝึกโปเกมอนที่จับมาเลย และเขาเองก็ตั้งใจจะเป็นเทรนเนอร์ที่แข็งแกร่งที่สุดตลอดกาลอยู่แล้วด้วย หลังจากออกมาจากโรงเรียนเทรนเนอร์เราก็ได้พบกับชายคนหนึ่งที่กลางเมือง ชายคนนั้นก็ได้พูดกับเราว่าเราเป็นโปเกมอนเทรนเนอร์ใช่ไหม ดูเหมือนเราจะยังไม่มีโปเกสเลยนะ โปเกสนั้นเป็นชื่อย่อของโปเกมอนวอชตัวเขานั้นเป็นคนที่คิดค้นและผลิตโปเกสและในตอนนี้เขาก็กำลังจัดแคมเปญโปรโมชั่นโปเกสอยู่ สิ่งที่เราต้องทำก็คือการตามหาตัวตลกทั้งสามคนที่อยู่ในเมืองโคโตบุกิแห่งนี้ ถ้าเราหาเจอเขาก็จะมอบโปเกสให้เลย เมื่อพูดจบเราก็ต้องตามหาตัวตลกทั้งสามคนที่อยู่ในเมืองโคโตบุกิแห่งนี้ครับ ในระหว่างนี้ผมก็จะมาเล่าเรื่องราวของเมืองโคโตบุกิแห่งนี้สักหน่อยก็แล้วกันนะครับ เมืองโคโตบุกินั้นเป็นเมืองที่ทันสมัยที่สุดในภูมิภาคชินโอ และมีผู้คนวุ่นวายเต็มไปหมด บริษัทโปเกต สถานีโคโตบุกิทีวี รวมถึงโรงเรียนเทรนเนอร์ก็ตั้งอยู่ที่เมืองแห่งนี้ และยิ่งไปกว่านั้นเมืองแห่งนี้ก็พัฒนามาจากหมู่บ้านโคโตบุกิที่มีมาตั้งแต่ภูมิภาคชินโอใช้ชื่อว่าภูมิภาคฮิซุยอีกด้วย หลังจากที่เราหาตัวตลกทั้งสามคนครบและกลับมาคุยกับชายที่อยู่กลางเมืองอีกครั้ง เขาก็จะมอบโปเกตให้แก่เรา โดยเราก็สามารถเพิ่มแอปต่างๆลงไปในโปเกตเพื่อใช้ประโยชน์อเนกประสงค์ได้ เมื่อเดินทางมาที่ถนนหมายเลขสองร้อยสามเราก็ได้พบกับจุนอีกครั้ง จุนก็ได้ถามเราว่าตัวเรานั้นแข็งแกร่งขึ้นแล้วหรือยัง แน่นอนว่าตัวเขานั้นแข็งแกร่งขึ้นแล้ว และจุนก็ได้ท้าเราเข้าต่อสู้ หลังจากที่เอาชนะจุนได้ จุนก็แทบไม่เชื่อว่าตัวเองจะแพ้ และเขาก็ได้บอกว่านี่จะเป็นครั้งสุดท้ายที่เขาแพ้ เขาจะต้องเป็นเทรนเนอร์ที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกให้ได้ สิ่งแรกที่เขาต้องทำก็คือไปท้าประลองที่คุโรกาเนะยิม เมื่อพูดจบจุนก็ได้เดินจากไป เมื่อเดินทางมาถึงเมืองคุโรกาเนะก็มีคนคนหนึ่งเดินเข้ามาทักทายเรา ซึ่งเขาก็ได้บอกว่าถ้าเราไม่มีเข็มกลัดแม้แต่อันเดียว เทรนเนอร์คนอื่นๆก็จะดูถูกเราเหมือนเป็นมือสมัครเล่นได้ เพราะฉะนั้นเขาจะเป็นคนพาเราไปที่โปเกมอนยิมของเมืองนี้เอง เมื่อมาถึงที่หน้าโรงยิมเราก็ได้พบกับจุนที่ยืนอยู่ข้างหน้า จุนได้บอกว่าในที่สุดก็มาถึงสักที เรานี่ช้าเหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยนเลย เรามาช้ามากจน gym leader ออกไปตั้งนานแล้ว เห็นเขาบอกว่าจะไปที่เหมืองคุโรคาเนะ ส่วนตัวจุนนั้นได้เข็มกลัดมาเรียบร้อยแล้ว ก็เลยไม่มีปัญหาอะไร หลังจากที่ได้ฟังที่จุนพูด เราก็รู้แล้วว่าตอนนี้ gym leader ของเมืองนี้อยู่ที่เหมืองคุโรคาเนะ เพราะฉะนั้นเราจึงต้องมุ่งหน้าไปที่เหมืองคุโรคาเนะกันก่อนครับ เมื่อมาถึงด้านในของเหมืองคุโรกาเนะเราก็จะได้พบกับ gym leader เขาได้บอกให้เราถอยไปและดูให้ดี โดยเขาจะใช้ท่า Rock Smash ในการทำลายหินที่ขวางทางให้เราดู เขาได้บอกว่าหินที่ร่วงลงมานั้นต้องทำลายทิ้งไปเพื่อจะได้ไม่ขวางทาง ถ้าเราได้เข็มกลัดจากโรงยิมที่อยู่ในเมือง เราก็จะสามารถทำแบบนี้ได้เหมือนกัน แน่นอนว่าเราจะต้องเอาชนะ gym leader หรือก็คือตัวเขาให้ได้ซะก่อน หลังจากที่ได้พบ gym leader แล้ว เราก็พร้อมที่จะท้าประลองคุโรกาเนะยิมแล้วล่ะครับ คุโรกาเนะยิมนั้นเป็นตึกเล็กๆที่สร้างด้วยหิน คนงานของเมืองคุโรกาเนะส่วนใหญ่นั้นก็เป็นสมาชิกของยิมและมาผ่อนคลายในยามว่างอีกด้วย เมื่อเราเอาชนะเทรนเนอร์ในคุโรกาเนะยิมได้ เราก็จะได้พบกับ gym leader กันสักที gym leader ก็ได้ต้อนรับเราเข้าสู่คุโรกาเนะยิม และแนะนำตัวว่าชื่อเฮียวตะ เขานั้นเป็นคนที่มีความภาคภูมิใจในโปเกมอนหินเป็นอย่างมาก ในฐานะที่เขาเป็น gym leader เขาอยากเห็นศักยภาพของเราในฐานะเทรนเนอร์ และอยากจะเห็นความแข็งแกร่งของโปเกมอนที่ต่อสู้กับเรา และการต่อสู้ในยิมแห่งแรกของภูมิภาคชินโอก็ได้เริ่มต้นขึ้น ในระหว่างการต่อสู้กับเฮียวตานั้น ผมก็จะขอเล่าเรื่องของเขาสักหน่อยแล้วกันนะครับ เฮียวตะเป็นหัวหน้าดูแลความปลอดภัยของเมืองคุโรกาเนะ และเขาก็เป็นคนที่คอยอนุญาตให้เทรนเนอร์เข้าไปฝึกฝนในเมืองคุโรกาเนะ ทั้งๆที่อายุยังน้อย แต่เขาก็สามารถดูแลความปลอดภัย และทำให้งานในเหมืองเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ในสมัยเด็กๆนั้น เฮียวตะมักจะไปเล่นที่เกาะเหล็กกล้าบ่อยๆ เฮียวตะเป็นลูกชายของโทกัน และก่อนหน้าที่เฮียวตะจะได้เป็น gym leader ของคุโรกาเนะยิมนั้น ก็มีเกณฑ์ที่ได้รับพิจารณาให้เป็น gym leader ของคุโรกาเนะยิมด้วยเช่นกันสำหรับโทกันพ่อของเฮียวตะกับเกนนั้นจะเป็นตัวละครที่ได้พบเจอในภายหลัง ซึ่งผมก็จะค่อยเล่าเรื่องราวของพวกเขาตอนที่เจอกับพวกเขาแล้วกันนะครับ หลังจากที่เราเอาชนะเฮียวตะได้ เขาก็รู้สึกอายที่พ่ายแพ้ให้กับเทรนเนอร์ที่ไม่มีเข็มกลัดแม้แต่อันเดียว แต่เรื่องมันก็แค่ว่าเราแข็งแกร่งและเขาอ่อนแอก็แค่นั้น ตามกฎที่โปเกมอนลีกระบุเอาไว้ เขาจะต้องมอบเข็มกลัดให้กับเราที่เอาชนะเขาได้ และเขาก็ได้มอบเข็มกลัดทางการของโปเกมอนลีก เข็มกลัดฐานให้กับเรา เมื่อเราได้รับเข็มกลัดฐานแล้ว ก็แปลว่าเราสามารถใช้ท่า Rock Smash จากโปเกตได้นั่นเอง และเฮียวตะก็ได้มอบ ที เอ็ม ให้แก่เรา โดย ที เอ็ม นั้นคือท่า Stealth Rock ซึ่งเป็นท่าที่สร้างความเสียหายให้แก่โปเกมอนที่ถูกส่งลงมาในสนาม นอกจากนี้เขาก็ยังได้มอบสติกเกอร์ที่ใช้ติดกับบอลแคปซูลให้แก่เราอีกด้วย เฮียวตาได้บอกเพิ่มเติมว่า ที เอ็ม จะสอนท่าให้แก่โปเกมอนได้ทันที แต่หลังจากที่ใช้แล้ว ที เอ็ม ก็จะหายไป เพราะฉะนั้นก็ดูให้ดีว่าจะให้โปเกมอนตัวไหนเรียนท่านั้น ในที่สุดเราก็ได้เข็มกลัดแรกของเกมมาเรียบร้อยแล้วครับ สำหรับเรื่องราวของ Pokemon Brilliant Diamond จะเป็นยังไงต่อไป เอาไว้มาติดตามกันต่อไปในคลิปหน้านะครับและสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ